บูชิโด วิถีแห่งนักรบในวัฒนธรรมญี่ปุ่น บูชิโด ถือเป็นรากฐานที่สำคัญทางวัฒนธรรมและปรัชญาในประเทศญี่ปุ่น โดยกำหนดลักษณะพื้นฐานของชนชั้นซามูไร และมีอิทธิพลต่อสังคมญี่ปุ่นในแง่มุมที่กว้างขึ้น บูชิโด มีรากฐานมาจากการผสมผสานที่ซับซ้อนระหว่าง ลัทธิขงจื๊อของพุทธศาสนา และความเชื่อลัทธิชินโตพื้นเมืองของชาวญี่ปุ่นโบราณ โดยสรุปหลักปฏิบัติที่นอกเหนือไปจากสนามรบ โดยชี้นำบุคคลให้มีชีวิตที่มีเกียรติ มีระเบียบวินัย และความซื่อสัตย์ทางศีลธรรม ต้นกำเนิดและบริบททางประวัติศาสตร์ของบูชิโด บูชิโด ถือกำเนิดขึ้นในยุคศักดินาของญี่ปุ่น โดยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่วุ่นวายและรุนแรงในสมัยนั้น ซามูไร ซึ่งเป็นกลุ่มนักรบที่มีความภักดีต่อเจ้านายของตน แสวงหากรอบศีลธรรมเพื่อควบคุมการกระทำของตน ทั้งในสงครามและในสันติภาพ ภารกิจนี้ได้ให้กำเนิดหลักปรัชญาบูชิโด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากประเพณีทางปรัชญาต่างๆ ขณะเดียวกันก็ปรับให้เข้ากับความต้องการอันเป็นเอกลักษณ์ของวิถีชีวิตของซามูไร หลักการสำคัญของบูชิโดมีดังนี้ ความถูกต้อง ยึดมั่นในคุณธรรมและความชอบธรรมในทุกการกระทำทั้งส่วนตัวและทางวิชาชีพของตน ความกล้าหาญ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญในการเผชิญกับความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นในการต่อสู้ หรือในชีวิตประจำวัน ความเมตตากรุณา ปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจ ความเมตตา และการเอาใจใส่ต่อผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงจุดยืนของพวกเขา ความเคารพ การแสดงความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา ความอ่อนน้อมถ่อมตนในชัยชนะ และความสง่างามในความพ่ายแพ้ การให้เกียรติ การให้ความสำคัญสูงสุดกับเกียรติส่วนบุคคลและครอบครัว และการรักษาชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์ ความภักดี การอุทิศตนต่อเจ้านาย ครอบครัว และสหาย แม้จะแลกกับการเสียสละส่วนตัวก็ตาม ความจริงใจ ความจริงใจและความซื่อสัตย์ในคำพูดและการกระทำ หลีกเลี่ยงการหลอกลวงและการพูดความเท็จ การควบคุมตนเอง ควบคุมอารมณ์และแรงกระตุ้นของตนเอง รักษาใจตนให้สงบในทุกสถานการณ์ แม้ว่าบูชิโด จะมีต้นกำเนิดในบริบทของการต่อสู้ แต่อิทธิพลของบูชิโด ก็แผ่ขยายไปไกลกว่าสนามรบ ซามูไรได้รับการคาดหวังให้นำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในทุกแง่มุมของชีวิต รวมถึงการแสวงหางานศิลปะ พิธีชงชา และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หลักปฏิบัติของบูชิโด กลายเป็นแนวทางที่ครอบคลุมสำหรับการประพฤติปฏิบัติอย่างมีจริยธรรม ซึ่งหล่อหลอมซามูไรให้เป็นทั้งนักรบและบุคคลที่มีวัฒนธรรมในตัวเอง แม้ว่าปัจจุบัน ชนชั้นซามูไรจะไม่มีอีกต่อไป แต่มรดกของบูชิโดยังคงมีอยู่ในญี่ปุ่นยุคใหม่ องค์ประกอบของหลักปฏิบัติได้รับการบูรณาการเข้ากับคุณค่าทางสังคมร่วมสมัย ซึ่งมีอิทธิพลต่อการดำเนินธุรกิจ ด้านการศึกษา และแม้แต่วัฒนธรรมสมัยนิยม เสียงสะท้อนที่ยั่งยืนของบูชิโด ปรากฏชัดจากการเน้นย้ำถึงระเบียบวินัยความเคารพ และความซื่อสัตย์ในสังคมญี่ปุ่นมาโดยตลอดครับ ปรัชญาบูชิโด ยืนหยัดเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังอันยั่งยืนของระบบวัฒนธรรมและจริยธรรมในการหล่อหลอมสังคมตามกาลเวลา หลักการนี้ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้สะท้อนถึงธรรมชาติของเกียรติยศ ความกล้าหาญ และความซื่อสัตย์ โดยเชิญชวนให้บุคคลต่างๆ พิจารณาว่า ค่านิยมอันอยู่เหนือกาลเวลาเหล่านี้ สามารถนำไปใช้ในโลกร่วมสมัยได้อย่างไร ในการทำความเข้าใจบูชิโด เราไม่เพียงแต่ได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอดีตทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลกระทบอันลึกซึ้งของปรัชญาจริยธรรม ที่มีต่อวิวัฒนาการของอารยธรรมมนุษย์ในอนาคตอีกด้วยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทางช่อง gozaimasu ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ